ไม่มีใครในที่นี้สวยเทียบนางมัทนาของข้าได้
ท่านจึงไม่เป็นสุขเหมือนแต่ก่อนเลย
ถึงเหลือเกิน ข้าคิดถึงมัทนา
แต่ข้าก็หานางอัปสรมาให้ท่านชื่นชมหลายนางแล้วนะท่าน
เจ้าก็รู้ว่าไม่มีใครงดงามเทียบนางมัทนาของข้าได้ ข้าอยากพบนางเหลือเกิน
ข้ารู้จักผู้วิเศษท่านหนึ่งที่สามารถทำให้ท่านพบกับนางมัทนาได้
ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใคร จงพามาหาข้า
ท่านมายาวิน เทพสุเทพมีเรื่องให้เจ้าช่วย จงไปพบท่านกับข้าเถิด
เจ้าคือคนที่จิตรรสบอกใช่ไหม
ใช่ขอรับ ข้ามายาวิน
จริงหรือที่ท่านสามารถพานางมัทนามาหาข้าได้
จริงขอรับ ข้าสามารถพานางมาได้ แต่ไม่สามารถบังคับจิตใจนางได้
ไม่เป็นไรท่านมายาวิน เรื่องอื่นข้าจะจัดการเอง
เจ้าคือนางมัทนาใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ ข้าคือนางมัทนา
มัทนา ในที่สุดเจ้าก็มาหาข้า ข้ารักเจ้าเหลือเกิน มัทนา ยายจึงไม่พูดกับข้าล่ะ มายาวิน ท่านจงคลายมนต์สะกดเดี๋ยวนี้
พระองค์เหตุใดข้าจึงอยู่ที่นี่ หรือว่าเจ้าลักพาตัวข้ามา
มัทนายอดรัก ข้ารักเจ้าเหลือเกิน ข้ารอวันที่จะพบเจ้า จึงให้มายาวินพาเจ้ามา
ปล่อยตัวข้าไปเถอะ
ทำไมล่ะมัทนา ข้ารักเจ้าเหลือเกิน
แต่ว่าข้าไม่รักพระองค์ ไม่ว่าพระองค์จะทำเช่นไรข้าก็ไม่มีวันรักพระองค์
ทำไมเจ้าไม่รักข้า เมื่อข้ารักเจ้า ข้าจะสาปเจ้า
ถ้าท่านคิดจะทำเช่นนั้น ข้าขอเกิดมาเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม
นางมัทนาไปจุติเป็นดอกกุหลาบในป่าหิมวันต์
ในเมื่อเจ้าอยู่บนโลกมนุษย์แล้ว ก็จงมาอยู่กับข้าเสียเถิด
วันหนึ่งในคืนเดือนเพ็ญ ท้าวไชยเสนกษัตริย์แห่งเมืองสันตินาปุระ ได้เสด็จออกมาล่าสัตว์ และแวะมาที่พักที่อาศรมของพระฤาษี
ท่านฤาษี ข้าขอมาพักที่อาศรมของท่านได้ไหมขอรับ
ได้สิท่าน
ครั้งหนึ่งเมื่อท้าวไชยเสนได้เห็นนางมัทนาในโฉมของนารีผู้งดงามถึงกับตะลึงและตกหลุมรัก ครั้งเมื่อนางมัทนาออกมาที่หน้าอาศรม นางมัทนาก็นึกถึงและพรรณนาถึงความรักที่เกิดขึ้นในใจต่อท้าวไชยเสน แต่หารู้ไม่ว่าท้าวไชยเสนได้แอบฟังอยู่หลังต้นไม้
ข้ารักท้าวชัยเสนเหลือเกิน
ข้าก็รักเจ้ามัทนา
ท้าวไชยเสนจึงขอนางมัทนาต่อพระฤาษี
อืม ข้าเข้าใจแล้ว ขอให้เจ้ารักกันดีๆล่ะ จงใช้สติและเชื่อใจกันนะ
ท้าวไชยเสนจึงพานางมัทนากลับไปอยู่ที่เมืองของตน พระนางจันทีซึ่งเป็นพระมเหสีของท้าวไชยเสนให้นางค่อมไปสืบดูจนรู้ความว่าท้าวไชยเสนนำพานางมัทนามาด้วย
นางนี่มันเป็นใครเจ้าคะ
นี่คือมัทนา เมียคนหนึ่งของข้า
ทำไมท่านพี่ทำแบบนี้เจ้าคะ หญิงสาวชาวป่ามันดีกว่าฉันตรงไหน
หยุดดูหมิ่นมัทนา ไม่งั้นข้าจะไม่พูดกับเจ้า
พระนางจันทีแค้นใจนัก ให้คนไปทูลฟ้องพระบิดาผู้เป็นเจ้าแห่งมงคตนคร จากนั้นก็คบคิดกับนางค่อมและหมอวิทูรหมอเสน่ห์ทำอุบายกลั่นแกล้งนางมัทนา
ท้าวชัยเสนเชิญเสด็จทางนี้เร็วเจ้าค่ะ
มีเหตุอันใดฤ
มาเถอะเจ้าค่ะ
ท้าวไชยเสนจึงเดินตามนางค่อมไป ทรงเห็นนางมัทนาอยู่กับหมอวิทูร
เกิดเหตุอันใดขึ้น
ก็นางมัทนาสิเจ้าคะ ให้หมอวิทูรทำเสน่ห์ใส่สุภางค์
เป็นความจริงฤ หมอวิทูร
เป็นความจริงทั้งหมดพระเจ้าค่ะ
เจ้ากล้าดียังไงมัทนา
ไม่จริงเจ้าค่ะ คนพวกนี้โกหก
ไม่จริงขอรับ
พวกเจ้าโกหกข้า นำมันไปประหารเดี๋ยวนี้
ท้าวไชยเสนทราบความจริงแล้ว คับแค้นใจจนดำริจะแทงตนเองให้ตาย แต่อำมาตย์ได้เข้าห้ามไว้ และสารภาพว่าในคืนเกิดเหตุนั้น ตนละเมิดคำสั่งมิได้ประหารสุภางค์และนางมัทนา หากแต่ได้ปล่อยเข้าป่าไป
ทีนี้เจ้าจะรับรักข้าหรือไม่
ไม่เจ้าค่ะ ข้าไม่รักท่าน ข้ารักท้าวชัยเสน
ถ้าเจ้าไม่รับรัก ถ้างั้นเจ้าจงเป็นดอกกุหลาบตลอดกาล
เมื่อท้าวไชยเสนตามมาถึงในป่าก็ทรงรู้ความจริงทั้งปวง
นางได้กลายเป็นดอกไม้ไปแล้ว และไม่มีทางกลับไปเป็นมนุษย์ได้อีก
ท้าวไชยเสนได้นำต้นกุหลาบกลับไปเพื่อนำกลับไปปลูกที่เมืองสันตินาปุระ